หยุด 5 พฤติกรรมเสี่ยงบ้านหมุนไม่รู้ตัวค่ะ นั่นก็คือ 1 เลยนะคะ ดื่มน้ำน้อยค่ะ การดื่มน้ำไม่เพียงพอเนี่ยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำแล้วก็เสียสมดุลทำให้ส่งผลบ้านหมุนไม่รู้ตัวค่ะ 2. ดื่มกาแฟมากเกินไปค่ะ กาแฟมีคาเฟอีนนะคะ หากดื่มเยอะนะคะ มันจะส่งผลต่อระบบประสาทนะคะ แล้วก็หูชั้นในของเราได้ 3. สูบบุหรี่ค่ะ สารนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่นะคะ มันจะทำให้เลือดไหลเวียนแบบไม่สมดุลค่ะ 4. ลุกเร็ว นั่งเร็ว เพราะว่าการกระทำแบบนี้นะคะ อาจทำให้เลือดไหลไปเลี้ยงสมองเนี่ยไม่ทันได้จ้ะ 5. เครียด นอนน้อย ร่างกายนะคะ หากอ่อนล้านะคะ มันก็จะส่งผลให้ระบบต่างๆเนี่ยมันทำงานผิดปกติได้ แล้วก็ส่งผลให้เราเนี่ยเวียนหัวได้ และสาเหตุที่ชิวรวบรวมมานะก็เป็นหลายพฤติกรรมนะที่หลายๆ คนเนี่ยชอบทำมากๆเลยในชีวิตประจำวัน ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้นะคะมันจะส่งผลกับระบบประสาทของเราค่ะ แล้วก็การไหลเวียนเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยเวียนหัวบ้านหมุนนั่นเองค่ะ หากเราหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ชิวกล่าวมาได้นะคะ มันก็จะช่วยลดโอกาสบ้านหมุนได้ค่ะสำหรับใครที่มีอาการแบบนี้บ่อยๆนะคะ ก็กดติดตามช่องชิวไว้นะคะ ชิวจะมาแชร์สาระดีๆอีกเพียบเลยค่ะ